สวัสดีครับพบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมครับกิตพลเดชวิสัย บิ๊กโจ๊ก บิ๊กโจ๊กก็โดนหมายจับ เรียบร้อยแล้ว ผมก็ฟังพวกนักกฎหมายทั้งหลาย ที่ออกมาให้สัมภาษณ์ออกมาพูดคุย ผมก็จำตามที่นักกฎหมายว่าไม่ว่าจะเป็นทนายความอัยการ อดีตผู้พิพากษาก็บอกว่าถ้าออกหมายเรียกสองครั้งไม่มา ก็จะออกหมายจับ อันนี้บิ๊กโจ๊กออกหมายเรียกก็สามครั้งอะ ถึงจะออกหมายจับแล้วตกลงมันยังไงวะแล้วคำว่าหมายเรียกเนี่ยหมายเรียกมันเป็นตำรวจออกหมายเรียกนะ ผมก็เพิ่งรู้ว่าศาลท่านไม่ได้ออกหมายเรียก ศาลน่ะท่านเป็นผู้ออกหมายจับแต่ตำรวจเป็นผู้ออกหมายเรียกและที่บอกว่าศาลขอหมายจับศาลศาลบอกว่า ไม่ได้เอาไปหมายเรียกพอไม่มี ศาลอาจจะพูดปากเปล่าไม่มีคำสั่งศาลที่ออกหมายเรียกคือกฎหมายนี่มันโอ้โหมันลึกลับซับซ้อนจริงๆนะเราก็ไม่ค่อยรู้แล้วครับก็พยายามจะคำกันไปทนายความก็รู้ดีที่สุดแต่จริงๆแล้วทนายความก็ไม่ได้รู้หมดทุกเรื่องรู้หมดทุกคนหรอกครับบางทีก็มั่วๆกันไปก็อย่าไปไว้ใจอะไรกันมากทนายความแต่ละคนเขาก็เก่งแต่ละเรื่องของเขาบางคนเขาก็เก่งเรื่องเกี่ยวกับ การโกงเงินกู้เงินยืมเงินบางคนเขาก็เกี่ยวเก่งเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนบางคนเขาก็เก่งในเรื่องของสหกรณ์ บางคนเขาก็เก่งในเรื่องของยาเสพติดอะไรทำนองนี้ก็มาแล้วแต่คนไปไม่ใช่ว่าจะเก่งกันทุกคน ยิ่งทนายความในโซเชียล อันนี้ สิ่งที่เหมือนกันก็คือพูดเก่งทุกคน <laughs> ทีเดียวครับผม แล้วก็มาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาผมฟังแล้วผมก็ได้แต่ขำๆแต่ก่อนผมเชื่อนะ แต่เดี๋ยวนี้ผมฟังแล้วผมไม่เชื่อเลยแล้วมันก็เป็นไปตามที่ผมคิดด้วย ในกรณีของบิ๊กโจ๊กเนี่ยคนอย่างบิ๊กโจ๊กไม่รู้หรือว่าถ้าออกหมายเรียกสองครั้ง แล้วจะเป็นหมายจับ โอ้บิ๊กโจ๊กมันน่าจะรู้นะ เขาเป็นนายพลนะแล้วเขาก็มีทนายรอบตัวเยอะแยะ แล้วก็ปรากฏว่าก็สองครั้งไม่ออกหมายจับก็เป็นสามครั้งพอสามครั้งบิ๊กโจ๊กก็รู้เดี๋ยวก็ต้องออกหมายจับ แล้วก็บอกว่าออกหมายจับจริงๆแล้วบิ๊กโจ๊กรู้ด้วย ว่าหมายจับจะออกเมื่อไหร่กี่โมงตำรวจไปขอหมายที่ศาลไหน พอรู้เสร็จปุ๊บบิ๊กโจ๊กก็ไปมอบตัวเลย มอบตัวไม่ใช่มอบตัวนะมันมอบตัวไม่ได้มีหมายจับมันมอบตัวไม่ได้ ก็ไปก็ก็ เขาก็อ่านหมายจับเหมือนกับ ตำรวจมาจับ แต่ก็ไปหาที่โรงพักถ้าเกิดบิ๊กโจ๊กไม่ไป ไปเดินเล่นอยู่ตรงไหนตำรวจเขาเจอเขาชาร์จเลยนะ ชาร์จจับใส่กุญแจมือเลยนะ อันนี้บิ๊กโจ๊กก็ไปก็จบไปจบไปแล้วก็ได้ประกันตัวออกมาประกันตัว แล้วบิ๊กโจ๊กก็ออกมาแถลงข่าว แถลงข่าวหรือยังไม่รู้ออกมา แล้วก็ไปไปพูดเป็นเรื่องไปราวที่สมาคมชาวปากใต้ ไปงานสมาคมชาวปากใต้ต่อแล้วก็บอกว่าตอนนี้ว่างแล้ว ว่างแล้วเพราะไม่ได้มีภารกิจอะไรเยอะแยะไปอยู่สำนักนายกรัฐมนตรี ก็เลยจะเอาเวลา มาเพราะสมาคมชาวปากใต้เขาก็รวบรวมทนายความไว้ เป็นแบบ เป็นสิบคนทนายความที่เป็นคนปากใต้นะคนอีสานคนเหนืออย่าไปเข้าไปยุ่งกับเขาเขาเป็นเฉพาะคนปากใต้ ก็มีเราก็จะ ช่วยแนะนำบิ๊กโจ๊กจะไปอยู่ที่นั่นที่สมาคมชาวปากใต้ตั้งแต่ห้าโมงเย็น เป็นต้นไปไปอยู่แล้วก็จะมีทนายความให้คำปรึกษาครับ ให้คำปรึกษาเรื่องกฎหมายเรื่องอะไร ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ เป็นสิ่งที่ดี ผมว่าบิ๊กโจ๊กอ่ะ ควรจะตั้งกองไม่ใช่กองกำลังตั้งเป็นกลุ่มอ่ะ กลุ่มแบบกลุ่มสายไหมต้องรอดแบบกลุ่มของ กันจอมพลังอะไรเงี้ยเออ ตั้งขึ้นมาเป็นกลุ่ม บิ๊กโจ๊ก บิ๊กโจ๊กอะไรดี สายไหมต้องรอดกันจอมพลัง บิ๊กโจ๊ก มาอะไรทำนองนี้คิดไม่ออกเว้ย บิ๊กโจ๊กต้องชนะอะไรนี่ก็คิดไป ใช่ป่ะแล้วมีคนมาร้องเรียนร้องเรียนร้องเรียนบิ๊กโจ๊กก็ไปจัดการเหมือนสายไหม เหมือนเอกสายไหมเหมือนกันจอมพลังอย่างเงี้ยเออก็โอเคนะผมว่าน่าจะดี ดีจริงๆครับผม แล้วก็มี มีออกมาวิพากษ์วิจารณ์อีกว่าเอ้ยต้องโดนพักงานต้องโดนปลดต้องโดนพักราชการต้องโดนอะไรหรือเปล่าแต่ปรากฏว่า บิ๊กต่อบอกไม่โดนจริงๆบิ๊กต่อไม่ไม่มีสิทธิ์พูดนะเพราะบิ๊กต่อไม่ได้เป็นผบ.นะต้องให้บิ๊กบิ๊กต่ายเดที่รักษาการผบ.พูดว่าบิ๊กต่าย จะพักราชการบิ๊กโจ๊กไหม ถ้าบิ๊กต่ายไม่พักก็ต้องไปถามนายกเพราะนายกเป็นผู้บังคับบัญชาสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าจะพัก ราชการบิ๊กโจ๊กไหม พักราชการเออพักงานไหม เออก็ต้องไปดูไปถามคนนั้นแต่คนก็วิพากษ์วิจารณ์ไปต้องพักต้องนู่นต้องนี่คือตอนแรกผมฟังแล้วก็เชื่อตอนนี้ผมฟังแล้วไม่เชื่อแล้วต้องดูจากปาก บิ๊กต่ายกับปาก บิ๊ก บิ๊กนิดเออบิ๊กนิดเศรษฐาทวีสิน นั่นแหละครับ ก็ถึงจะถูก เป็นคนที่ถูกออกหมายจับ ที่น่าระรื่นที่สุดนะครับผมแล้วก็ทำงานอย่างมีความสุขที่สุด หลายคนบอกว่าเอ้ยบิ๊กโจ๊กก็จะพลาดการเป็นผบ.ไปอีกแล้วอาจจะพลาดไปเลยตลอดชีวิตหรือพลาดตอนนี้แล้วก็มาสู้ใหม่เพราะบิ๊กโจ๊กยังมีสิทธิ์สู้อีกสองสนามนะ สองสนามเลยเพราะว่าสิ้น สิ้นปีเนี่ย สิ้นกันยาเนี่ยก็จะสู้อีกสนามหนึ่ง แล้วพอต่อไปก็ยังมีโอกาสอีกหลายสนามแต่ก็คู่แข่งคู่ต่อสู้ก็แบบโอ้โหมากันแบบแรงๆทั้งนั้นเลย ไม่แพ้บิ๊กโจ๊กเลย อาวุธชุดโทปกรณ์เส้นสายมากันแบบแรงๆก็ อายุราชการยังเหลือเยอะ ก็ยังต้องสู้ไปแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าไม่โดนคดีนะไม่ติดคุกติดตาราง ไม่ได้เป็นผบ.ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ บิ๊กโจ๊กก็อาจจะมาเป็นรัฐมนตรีก็ได้ไอ้สสเนี่ยมันเป็นได้อยู่แล้วไปอยู่พรรคไหนเขาก็เอาไปเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับต้นๆมีทั้งชื่อเสียงด้วยแล้วก็มีเงินด้วย เผลอๆก็จะได้เป็นรัฐมนตรี อ๋อก็ไม่เลวนะบิ๊กโจ๊ก รัฐมนตรีช่วยไปก่อนแต่ว่ามันเป็นรัฐมนตรีว่าการ โอ้ยเผลอๆก็มันมีโอกาสเยอะ ขอให้จัดการ ไอ้ปัญหา คดีความให้มันจบสิ้นไปยังไงก็ทำไงก็แล้วแต่ให้สาวไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นปปช.ก็ว่ากันไปนะครับผมเพราะว่ามาถึงตอนนี้เพื่อนๆในรุ่นบิ๊กโจ๊กเนี่ย บางคนส่วนมากเป็นผู้กำกับอยู่นะ มีไม่กี่คนที่เป็นนายพลนะเป็นนายพลก็แค่พลตำรวจตรีนะ บิ๊กโจ๊กนี่เป็นพลตำรวจเอกจะเป็นผบ.ตรโอ้โหก็มาไกลเกิน ไกลเกินไปแล้ว จริงๆ นะครับผม ก็เฝ้าดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อไป ตอนนี้ก็ไม่ค่อยวิกล้าวิพากษ์วิจารณ์ไม่ค่อยกล้าฟันธงอะไรเท่าไหร่ละ เพราะปากกาเซียนมันจะโดนหักครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าจริงๆนะครับผมก็ได้เฝ้าดูละกัน ก็ถ้าผิดก็สมควรจะไปติดคุกถ้าไม่ผิดก็สมควรที่จะมาเฉิดฉาย ในสังคมเหมือนเดิมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับผม ซื้อหนังสือผมครับคาถาตำราพลิกชีวิตเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพเจ้าพิธีกรรมพิธีการต่างๆไว้ครบครันเลย ทีเดียวเงินเข้ากองทุนอิสระพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดติดต่อผมได้ทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน พระนางพญาสยามวาระที่สี่ องค์พญาครุฑองค์ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็พระพิฆเนศซึ่งเป็นเข็มกลัดสวยกิ๊บเลยก็มีให้บูชาปลุกเสกเรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าอยู่ช่อง YouTube ก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย และขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามขอท่านมีความสุขและก็ขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับเดิน